สำหรับท่านที่นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมไปแล้วก็นั่งไปสักพักหนึ่งปรากฏว่ามีความรู้สึกว่า เหมือนร่างกายโคลงเคลงเหมือนคลื่น ในมหาสมุทรเหมือนกายกับจิตเนี่ยจะแยกออกจากกัน อันนี้เป็นลักษณะของปีติ นะเพราะว่าถ้าเราเจริญกรรมฐานในจุดนั้นต่อไป นะโดยไม่ต้องไปสนใจมันว่ามันจะเกิดกายโยกกายโคลงกาย นะใหญ่กายพอง กายหลุดลอยนะขนลุกชูชันอะไรเนี่ยลักษณะของปีติทั้งนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจแต่ว่าถ้าเราไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรเราจะ นะเราก็จะดูอาการของมันก็ได้แต่ว่าถ้าสมมติเป็นนักปฏิบัติเชี่ยวชาญแล้วมันไม่ไปสนใจจุดนี้ล่ะ ถ้าเราเคยกำหนดลมหายใจเราก็กำหนดลมหายใจต่อไปดูความรู้สึกที่ลมกระทบก็ได้ ดูใจเต้นก็ดูต่อไปถ้าใครดูใจเต้นใครดูฐานเวทนาก็ดูต่อไป นะถ้าเรากำหนดรู้นั่งก็รู้ชัดเรานั่งนอนก็รู้ชัดเรานอนยืนเดินรู้ชัด นะเราก็กำหนดของเราต่อไปไม่ต้องไปสนใจมัน นะเพราะงั้นเดี๋ยวมันก็หายไปเมื่อสติสัมปชัญญะเราสมบูรณ์มันก็จะหายไป นะเป็นธรรมดาและอันนี้ไม่ต้องตกใจ